นะคือแปลว่าอาคิงเขาเออ นี่นะบ้าอะไรไปเนี่ย อืม เออ นายเป็นใคร หยุดเอาดีไปกินมันของฉัน โอ้ยเฉย นี่คือมันฆ่า KJ เออนี่มัน จะ โอเค KJ ตายแล้วจบ เออ เออเพื่อนมันคือแบบว่า โทษทีนะวันนะ เอออืม ในที่สุดนายก็มาสักที ชิน คุณนะ ถ้าแน่จริงนายเข้ามา เอาเนื้อไปกิน อืม อืม เออดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลแฮะ ทิ้งแม่งเลย อืมรุ่นนี้เราจะเจ็บ โทษทีนะฉันจะเป็นคนเอาชนะนายเองอืมอืมอืมโอ้ แม่งเอ้ยอืมอืมอืม อืม บูชินดิไม่ หยุดซะ ไม่ นานี่ มูมาบูชินดิตาย และนี่มันแค่ KJ โอ้ ไม่เอ้ยอืม เอ้ยเอ้ย บ้าเอ้ย ฉัน ฉัน ฉันต้องเอาชนะไอ้นั่นให้ได้ ฉัน ทำไมฉันถึงอ่อนแอ เออ ฉันจะฆ่าเจ้านั่นแต่เราฝึกฝนแล้วฟิงฟิง อืมอืมอืม อืมอืม อืม เอ้ยหนึ่งสอง สาม อืมอืม วิ่งหนึ่งร้อยกิโล วันต่อมา เอ้ยพี่ชายที่พาแม่งไปหลายวัน วันข้า KJ มาถึงแล้ว อืม โอ้ อืมในสุดนายก็มา อืมฉันคิดว่านายอาจทำอะไรฉันไม่ได้เพราะฉัน อืม ตบ ฉันฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อเรื่องนี้ โอ้ ฉันคือสิ่งมีชีวิตที่ดี ฉันชนะนายได้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปิ้วปิ้วปิ้ว เวียงดุมดุมดุมนี่นี่นี่ ไอ้โอ้ อืม ฉันจะฆ่านายเดี๋ยววันนายนี่คือวันฆ่า KJ เหรอ มันคือวันฆ่าของฉันคือมันคือวันฆ่า นายตั้งหาก อืม อืมยี่สิบยี่สิบยี่สิบดาบคิก โอ้ อืม เออเมื่อว่าการซี่เมื่อว่าการต่อสู้นี่ จบลงแล้วอืม อืมอืมอืม อืม ฮ่าฮ่า งั้นแค่จะมาเก่งหน่อย เออ เฮียเนี่ย อะ อืม เพื่อ KJ ก็ได้เพื่อที่เหมือนค่ะ KJ โอเคจบ ใช่แม่คือแบบว่าอ่า ผมใกล้ถึงแล้วแม่เดี๋ยวผมขอไปบ้านเพื่อนก่อน เซล นาย KJ นายมาทำอะไรที่นี่ เซลนายเป็นคนที่จ้างให้สติ๊กแมนงูน ทำฉันใช่ไหม อ่าแล้วนายหยิบเขามาทำไมถามเลยดิอี ไอ้เหี้ยจัด ยี่สิบยี่สิบยี่สิบตัดคิก ฟิว ยา อืมอืมอ้าว โอเค เย้ อืมโอ้ยโอ้ย อืม
That's just embarrassing.
แน่จริงนายก็เข้ามา เออ ถามหน่อยตอนนั้นรอดได้ไหม
K J.
เฮ้ยโอเค
Really strong.
ดูเหมือนว่านายจะทำให้
Guess I can stop holding back.
ให้ฉัน ไม่สบาย แล้วแม่เขาจะกลับมา ปุ้ม ว่าไม่ถึงคราวหน้าหรอกไอ้เหี้ย
Come on.
โอเค จะอย่างนี้ก็ได้
Show me.
ฉันจะฆ่ามึง เปิดพลังสูงสุด แล้วหน้ามึงหายไปไหนวะเนี่ย ฉันจะฆ่าแล้ว
Percent
และนี่คือพลังทั้งหมดของฉัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
To summon my stand.
ตอนนี้เซล
Power of His power, you ask?
นายจะสู้ฉันจริงนะ
He can summon.
คิดว่านายสู้ฉันไม่ได้หรอกเซียว ยี่สิบห้า วันเกิดของเซียวเฮีย เออ เออนี่นายจะไม่ โอ้ใช่เพื่อนคือแปลว่าฉันก็สู้กับแบบนั้นนั่นแหละนะ นะแต่ว่าเออนั้นฉันก็ ก็ได้อ่าประมาณนั้นแล้วฉันก็เออ ใครวะ มึงอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นมึงด้วยวะ แม่งเอ้ยมึงมันจะโอ้ตบโอ้ยอยู่ เฮีย เฮีย โทรศัพท์นั่น ฉันเพิ่งซื้อมานะเว้ย มัน เฮ้ยงามเฮียเลย ไม่ ไม่ไอฟูราคา เป็นหมื่นของ กูไอ้ยึดไม่ได้ฮีดัสติน อ้าวแต่เป็นปุถุสาวิตไปแล้วกู เออ ไอโฟน ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านกู ไอ้เหี้ย แสนละหมื่นเก้าโอ้ นี่มันยังไม่ตายเลย เออ คาถายังเอาพลังที่ยินซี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 อืม โอ้ เหมือนว่าพวกนายจะเข้ามารุมฉันแฮะ อืมเค นั้นถ้าพวกนายก็เข้ามาลุยกับฉันได้สิ เพราะฉันน่ะได้เปิดพลังเต็มร้อย ปั๊ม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 ไอ้ไอ้ไอ้ ดารุนจินดินดินี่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  ว่าไปเธอเลยไม่ ไปนอกอวกาศไป เคเจ วงไททันวิปริตแปรปรวน โอ้ เคเจ KJ ซีรีส์ที่ยี่สิบ เนี่ย อ๋อ ทำไมอะไรวะเนี่ย หมดความเร็วเหนือแสงฤดูกาลตายซะปุ้ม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  อืมและปิดท้ายด้วย KJ ซีรีส์ที่ยี่สิบ Slide bomb หรือ atomic bomb ปูมเป้า เฮ้ยเออเออฉากนี้โคตรสวยเลยไอ้เหี้ยอะ ตากล้องแม่งถึกจริงเว้ย อืม โอ้ แม่งเอ้ยโอ้ยคอยไปซื้อใหม่ก็ได้วะแล้วนั่นพวกมึงใครนะ เมียวเมียวเมียว เสียงแบ็คกราวด์โคตรเท่ เงียบชะมัดชิว ดิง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 ดุงดิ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 งดุง ยิง เอาเถอะยังไง นายเป็นมนุษย์ที่ เออนายคงไม่มีอันตราย จริงดิ เออแต่ว่าโอ้ ว้าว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 บิง นี่มันไม่ใช่สติ๊กแมนปกติแล้ว มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เดี๋ยวก่อนนะ หาคิสังเกต ซิง อืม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 นี่นะนี่นะโอ้ซิง โอ้ยเฮ้ย มาดิ ไปคุยกับลาบม่วง ปุ้ม เหมือนว่านายจะเป็นสติ๊กแมน ที่ได้รับการสนับสนุนฮาคิสังเกต อืม ฮาคิสังเกตซิง ชุย อืมนะมึงคิดว่ามึงใช้ผลไฟแล้วมึงเก่งเหรอ เอ้ยแม่งเอ้ย อืมเหมือนว่าพวกนายจะมาฆ่าฉันสินะ นี่นี่นี่ แต่ฉันจะฆ่าพวกนายก่อนนี่นี่นี่ ฉัน เอาทำไมมึงพูดได้แต่ทำไมมึงไม่พูดกูตั้งแต่ที่ ไม่นะ ไอสัตว์พูดได้แต่เสือกกูยังพูดกูตุ้ม ระเบิดเป็นกูกูคัน ปุ้ม โอ้ เหมือนว่าพวกนายจะเผยร่างแท้จริงนะเซล แอะและคิงเหรอ อย่าบอกนะว่า ทั้งหมดที่พวกนายทำมา ดูเหมือนว่านายจะเลิกแล้วสินะและเราและพวกเราจะทำการรวมพลังและทำการฆ่านาย และนายไม่สามารถจะฮะถ้าพวกนายแน่จริงก็เข้ามา พวกเราไม่ได้ดีแต่พวกเรามั่นใจ เออเหี้ยพูดนี่มันเหี้ย Welcome to อ่าปิ้ว นายตายแน่โอ้เหมือนว่าสิ่งทั้งหมดหมดที่นายทำมาก็เพื่อสิ่งนี้สินะ เออ ปุ้งปุ้งปุ้งแต่บริเวณสงครามต่อไปแล้วล่ะ และและด้วยสิ่งนี้ มันได้จบลงแล้ว KJ ซีรีส์ยี่สิบเอ็ด เออ อาลีมีแบนวอ เออเซอร์ไพรส์
It took a while.
คือแปลว่าพวกเราตั้งใจหาของให้กับนายมาก
You destroyed my
แต่บางทีไอโฟนอันใหม่ นี่
Get me a new phone?
มันจะพอทดแทนไอโฟนเก่าได้
Phone
ไอโฟนสามจุดศูนย์แล้วข้อมูลทั้งหมดของฉันล่ะ
What about all
ทั้งแม่งดิ
Whatever.
ไอสัตว์ดิโอเคก็จะก่อนเฮ้ยไอ้ไอสัตว์ เรื่องนี้สอนให้คุณรู้อีกครั้งว่า อย่าไว้ใจเพื่อน อย่างเช่นไอเซลและคิงเด็ดขาดไม่งั้นมึงจะเหมือนกับ KJ มูหัว